แล้วโรคแพนิคนะคะ หรือโรควิตกกังวลเนี่ย เป็นแล้วหายไหม หรือเป็นแล้วหายแล้วกลับมาเป็นได้อีกไหม เข้าเข้าออกออกค่ะ เป็นแล้วเป็นอีกนะคะ เป็นได้ก็หายได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าคือต้นตอคือเราเป็นคนสร้างเรื่องนะคะ เวลาเราจะแก้ไขก็ต้องเป็นตัวเรานะคะ ต้นเหตุคือความกลัวก็คือเรื่องของอารมณ์และจิตใจล้วนๆนะคะ สิ่งที่จะทำได้ก็คือ อันดับแรกปล่อยวางความกลัวลงก่อนนะคะ สองนะคะ ในเมื่อเรามีเวลาอยู่กับตัวเราเองเนี่ย เรามักจะย้ำคิดย้ำทำหาเหตุผลสนับสนุนว่าเออใช่ว่ะฉันต้องเป็นอย่างนี้ว่ะ เพราะฉะนั้นเราย้ายที่โฟกัสนะคะ ก็คือเราหากิจกรรมที่เราทำและเพลิดเพลินมีความสุข อย่างเช่น ใครที่ชอบออกกำลังกายนะคะ ก็ไปออกกำลังกาย ใครชอบตีกอล์ฟ ใครชอบร้องเพลง ใครชอบลีลาศ ใครชอบอ่านหนังสือ หรือแม้กระทั่งเล่นกับลูกนะคะ หรือไปร้องคาราโอเกะกับเพื่อนก็ได้นะคะ หาอะไรทำเพลินๆนะคะ พอเราทำอะไรเพลินๆเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราจะได้คือเรามีความสุขนะคะ แล้วเราก็จะเอาจริงๆก็คือเราก็จะลืมเรื่องราวที่เราโฟกัสแล้วหาเหตุผลสนับสนุนนะคะ พอร่างกายเรามีความสุขเนี่ย เขาก็จะหลั่งสารแห่งความสุขออกมาเพื่อมาต่อต้านไอสารแห่งความเครียดนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกายเนี่ยนะคะ ช่วงที่เราเป็นแพนิคเนี่ยทุกอย่างเราจะกลัวนะคะ ยกตัวอย่างการกลัวเนี่ยมันเป็นยังไง อย่างเช่นถ้าน้องหมาโดนตีนะคะ เอ่อ มีคนใจร้าย เอาหินเขวี้ยงหรือเอาไม้เขวี้ยง หมาก็จะกลัวเห็นไหม พอหมากลัวปุ๊บหมาเขาจะตัวโก่งหลังโก่งนะคะ แล้วเขาก็จะฉี่แตกนะคะ อาการกลัวก็คืออาการหดเกร็งนะคะ เปรียบเทียบให้ฟังนะคะ ทีนี้อาการหดเกร็งของร่างกายเนี่ย พอมันเกิดขึ้น มันปี๊ดขึ้นเนี่ย สิ่งแรกที่มันจะเป็นก็คือ เราหดเกร็งส่วนบนคอ คอคือตรงหลอดหลอดลมเห็นไหมคะ คนที่เป็นแพนิคหรือโรคเครียดจะกลืนข้าวไม่ค่อยลง สองค่ะ มาที่คอ คอก็คือมันจะเกร็งคอบ่าไหล่นะคะ การหดเกร็งนะคะ ทำให้เลือดเนี่ยมันติดขัดเดินไม่ได้ เพราะฉะนั้นพอเลือดลมเดินไม่ได้ มันก็จะมีอาการ โอ้ยเวียนหัว กงกง จะเป็นลม หน้ามืด ฉันเป็นอะไร รู้สึกเหมือนบ้านหมุน รู้สึกเหมือนแผ่นดินไหวโคงเคงโคงเคงนะคะ นี่คืออาการของแพนิคหรืออาการวิตกกังวลนั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จะทำได้ง่ายก็คือ หายใจเข้า หายใจออกเพื่อดูดซับออกซิเจนและทำให้ร่างกายผ่อนคลายนะคะ อันนี้วิธีที่หนึ่ง วิธีการที่สอง ถ้าเราขี้เกียจ ไม่ใช่ขี้เกียจหายใจนะ ถ้าเราขี้เกียจยุบหนอพองหนอหรือหายใจเข้าหายใจออกไปออกกำลังกายที่ชอบเลยนะคะ จะโยคะ จะแอโรบิกนะคะ จะพิลาทิสหรืออะไรก็ได้ที่มีการฝึกลมหายใจเข้าออก และการออกกำลังกายเนี่ย มันจะทำให้กล้ามเนื้อทุกส่วนเนี่ยนะคะ ที่มันมัดรวมหดเกร็งเนี่ยอ่อนตัวลงนะคะ ทำให้เลือดลมไหลเวียนนั่นเองนะคะ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าการออกกำลังกายเป็นหนึ่งในกิจกรรมของคนที่เป็นแพนิคนะคะ แล้วก็เรื่องของการนอนนะคะ อีกหนึ่งปัจจัยสำหรับคนที่เป็นแพนิคแล้วไม่หายสักทีคือ พอมันเครียดมันก็กินไม่ได้ พอกินไม่ได้นะคะ ระบบย่อย